สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมพอครับ Chai Channel ครับหมวยลีครับผม
กับหมวยลี่จ้ะ วันนี้บ่าวชัยกับหมวยลี่จะพาพี่น้องไปเที่ยวน้ำตกนะจ๊ะพี่น้องจ้า
ครับผม
พาไปเบิ่งน้ำกันจ้ะพี่น้อง
พี่น้องติดตามไปเลยนะครับผมไป
ไป
ครับผมตอนนี้บ่าวชัยกับกำลังสียางไปน้ำตกนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งแมงมุมนะครับผมอุดมสมบูรณ์นี่หลีครับผม พี่น้องเห็นปะ โตบักไงนะครับแมงมุมอย่างมันนี่ เห็นไหมครับพี่น้อง แมงมุมยักษ์ครับผม โอ้ ใหญ่มันเหนียวเหนียวพี่น้อง ตามบ่าวชัยไปเลยครับผม โอ้มีจิ้งจกเล็กพร้อมครับผมนี่จิ้งจกเล็กครับผมนี่ เรามีหอยทากพร้อมพี่น้อง มีหอยทากครับผม อุดมสมบูรณ์นี่ดีครับผมเดี๋ยวหอยทากว่างไว้ก่อนพี่น้อง ปิด6 โมงแรงครับผมน้ำตกนี่ปิด6 โมงแรง บ่าวชัยติกล้าเล่นน้ำบ่ล่ะพี่น้อง ไหลแห้งแท้ ตามบ่าวชัยไปเลยครับ ตอนนี้มวยลี่ครับ ครับพี่นิดกับไปพูดเหรอครับย่างไปทั้งบอลเขาเล่นน้ำ บอลเฉียวๆนี่เฉียวๆทั้งนี้บ่าวชัยประกล้าเล่นนะครับผมมันแห้งโพดครับ บ่าวชัยพาพี่น้องไปเล่นฟังทั้งปุ่นครับผมติดตามบ่าวชัยไปเลยครับ พี่น้องเบิ้งผีเสื้อครับผมหลายหลายครับ แต่ว่าอุดมสมบูรณ์สุดๆเลยพี่น้องผีเสื้อเต็มเลยครับผม ผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์ครับผม เต็มเลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวเราใช้สีผ้าไปเล่นน้ำแล้วนะครับผม
เลิกแค่พี่น้องมาลงพี่น้องตอนนี้
ครับผม
เลิกแน่
เอาเหมยลีมุดให้พี่น้องไว้ มุด เอาถืออีกนะ
เอามาใช้อยู่มุด
นี่ครับผม
มาใช้ เอามาใช้ เย็นมาใช้ เย็นนะ
เย็นสบายเลยครับ
เอามาเลย เออ เย็นนะ เย็นนะพี่น้อง
พี่น้องเมื่อพี่นิดญี่ปุ่นพี่น้อง ลงไปฟังคุณสิเป็น เป็นน้ำตกที่มันเป็นแบบเป็นไทยผาสั้นนะครับผม โอ้ย น้ำไหลแห้งเลย คุณบอกพี่มาแล้วพี่น้องเหมือนนี่กัน เหมือนนี่กันแล้วนะ
เย็น
คุณไปท่องเที่ยวครับคุณแบบนี้พี่น้อง บ่าวไทยอยู่ป่ะ น้ำพัดบ่าวไทยแล้วพี่น้อง อุ้ยน้ำไหลแห้งพี่น้อง โอ้ยน้ำไหล น้ำไหลแห้งดีพี่น้อง พูดเหมือนนี่เล่นญี่ปุ่นพี่น้อง ครับ น้ำเย็นสบายเลยพี่น้อง เหมือนนี่เลยนี่ โอ้ยมีโขดหินมีหอยพร้อมพี่น้อง ลึกอยู่ได้นี่
เย็นเย็นจ้ะพี่น้อง
เย็นสบายนะคุณเหมือนนี่พี่น้อง พี่นิดกระโดดลงเลย กระโดดลงเลย
เย็น
เร็ว เย็นสบาย
พี่น้องจ๋าเย็นเย็นจ้ะ ไม่ได้พอใจเย็นเย็น
เย็นสบายเลยไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้เล่นน้ำตก2 ปีแล้วพี่น้อง
3 ปี
3 ปีครับผม เย็นสบาย ไม่ได้กระโดดพี่น้องนะ
เดินนะ
กระโดดมุดลงมาเลย เอาถือไอ้บ่าวชัยได้มาใช้ไปกี่โดด
พี่น้องเมือง
ค่อยๆถือนะ
บางใช่ได้จ้ะพี่น้อง
เบิ่งบ่าวชัยสิมุดได้โดนมาได้พี่น้องเอาเบิ่งบ่าวชัยสิมุดไป
แข่งกัน
บ่าวชัยสิมุดน้ำไปเบิ่งนะพี่น้อง มาได้จากนาที เมื่อกี้ค่อยนับเบิ่งได้ว่าบ่าวชัยสิมุดโดนมา1 2 3
มาแล้ว
เนี่ย
ข้างนี้นี่
เย็นสบายเลยพี่น้องนี่
นั่นไงที่เราไปตอนนั้นน่ะ น้ำมันแรงเกินพัด
พี่นิดเห็นไหมพี่นิดอันเนี้ยกล้องเห็นผีเสื้อไหม เห็นอยู่เหรอไหนล่ะ เหรอ โอ้นี่ไง ผีเสื้อมาเล่นกล้องด้วยนะครับ เอาเข้ากระเป๋าไปเลย ครับผมเมืองมวยลี่ น้ำไหลแห้งดีพี่น้อง ฮะ
เดินมาแล้ว น้ำแล้วเนี่ย
น้ำไหลยางแห้งเลยพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้บ่าวใช้สิกระโดดเสียกนี่นะครับผม บ่าวใช้สิกระโดดเสียกให้เบิ่งนะครับผมโยนเสียไว้นี่ละอ้าว1 2 3
เสื้อขาดพี่น้อง พี่น้องเสื้อขาด
โอ้ย เสียขาด
เสื้อขาด
พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวใช้สิลอยไปน้ำน้ำไปฝุ่นข้างมวยลี่พี่น้อง ไปเลยพี่น้องตามบ่าวใช้ไปเลย บ่าวใช้ติดร้อยไปน้ำน้ำเลยนะพี่น้อง คนซบผมบ่าวใช้ บ่าวใช้ติดร้อยไปน้ำน้ำเลยนะพี่น้อง บ่าวใช้ร้อยไปน้ำน้ำนะครับผมพูดหมวยลี่เยอะไก่พุ่นพี่น้องหมวยลี่เยอะไก่พูดกับพี่นิด พี่นิดกับนางญี่ปุ่นพี่ เมื่อกี้บ่าวชัยกระโดด บ่าวชัยกระโดดอยู่พุ่นแม่พี่น้อง กระโดดยางแห้งไอ้เสียขาดตูมเลยครับผม
ต้นว่าเป็นแบบนี้แหละลูกหว่า ที่เราเห็นลูกเป็นลูกดำๆ
หมวยลี่ครับผมเอาให้หมวยลี่จับไอ้บ่าวชัยเล่นน้ำครับท่านหนึ่งเอาจับไอ้บ่าวชัยกันท่าน บ่าวชัยกระโดดลงน้ำนะครับ ครับพี่น้อง โอ๊ย มาได้ มาเลย
เย็น เล็ก
เอาพี่น้องเบิ่งบ่าวชัยกับหมวยลี่ผู้ใดสิมุดได้โดน <laughs> พี่น้องผู้ใดสิมุดได้โดนพี่น้องกับเบิ่งนะหนึ่งสองสาม พี่น้องว่าไผชนะ <laughs> ครับผมตอนนี้บ่าวชัยกับมา บอนไหนน้ำตกครับผมบอนข้างหน้าครับผมไหลแห้งครับผมบ่าวชัยประกล้าไปใกล้ๆครับ หันไปใกล้เดี๋ยวมันสิพัด กล้องเดี๋ยวหลุดลงไปพุ่นนะครับผม ทางพุ่นมันจะเป็นนี่สิครับผม น้ำที่ไหลแห้งอีหลีพี่น้อง เมื่อกี้บ่าวชัยไปถ่ายรูปที่ผมใกล้ๆครับผมเกียบไอ้นี่ไหมครับมันพัดแห้งครับผมมันเอาไปอยู่พอลงไปพุ่นมันจะเป็นโขดหินสั้นลงไปอะครับผม ไปเลย หมวยลี่ญี่ปุ่นพี่น้อง
บ่แม่นแบบนี้ แม่ตีบ่ไหว ต้องแบบนี้ว่ะพี่น้องมึง แบบนั้นมาได้ ตีลังกาปิดหน้าออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปหมดเลย
พี่น้องตีลังกาปิดหน้า
น้ำมันพัด
น้ำมันแรงไง ตีลังกาปิดหน้าเนี่ย น้องเด้อ ไอ้หมด เจ็บขี้ โอ้เจ็บขี้ไหมอ่ะ เออ
ครับอย่าลืมติดตามเห็นด้วยครับผมสำหรับมื้อนี้หมวยลี่กับบอใช้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย